ขาดอากาศในรถยนต์นะครับผมก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่เข้าไปติดเสริมกับรถที่ติดแก๊สมาโดยเฉพาะเลย นะครับก็คือองค์ประกอบเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์เนี่ย2ตัวนะครับ
เซนเซอร์อยู่ไหน
ครับผมเซ็นเซอร์2ตัวนะครับติดตั้งบริเวณด้านถัง
เซนเซอร์นี่มันเซนเซอร์อะไรเซนเซอร์แก๊สเซนเซอร์
เป็นเซ็นเซอร์ gas detector
อ่า
ครับผมคือติดตั้งบริเวณถังแก๊สเนี่ย1ตัวนะครับแล้วอีกตัวหนึงเนี่ยติดตั้งบริเวณห้องเครื่องยนต์ใกล้ๆกับหม้อต้มเนี่ยอีก1ตัว
อ๋อกันรั่วเวลารั่วมันเจอ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าไปชนต้นไม้มันรั่วแล้วทำไง
ก็คือตัวใช่ครับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะสามารถตรวจจับได้ในกรณีที่แก๊สรั่วออกมาครับตัวนี้นะครับเป็นแผงสาธิตนะครับให้คิดว่าเป็นรถยนต์1คันนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นถังแก๊สนะครับซึ่งจะมีตัวเซ็นเซอร์เนี่ย1ตัว
แล้วไงต่อ
นะครับผมแล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นห้องโดยสารนะครับซึ่งจะเอากล่องควบคุมตัวนี้นะครับไปติดตั้งไว้บริเวณแผงคอนโซลด้านหน้ารถที่สังเกตเห็นได้ง่าย
เสียงอะไรเนี่ยเสียงพี่
ของเครื่องนู้นครับผม
เอาหลายเครื่องเลย
ครับ แล้วก็อีกตัวนึงครับเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งบริเวณใกล้ๆกับหม้อต้มตัวนี้คือห้องเครื่องยนต์นะครับและกัน
ต้มมาม่าได้ปะ
<laughs>
อ๋อเหรอ
ครับผม
เปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นไอครับ
อ๋อ
ครับผม และการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับก็คือเมื่อตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับตรวจจับแก๊สพบนะครับจะรายงานไปในกล่องควบคุม ที่อยู่ภายในห้องโดยสารนะครับกล่องควบคุมตัวนี้แบ่งการทำงานเป็น3ระดับนะครับ low medium high นะครับแต่ละระดับเนี่ยความเข้มข้นของแก๊ส LPG ที่ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับได้เนี่ยจะไม่เท่ากัน เริ่มจาก low เพิ่มมากขึ้นก็เป็น medium เป็น high ตามลำดับนะครับในระดับแรกเนี่ยจะแจ้งเตือนเป็นไฟโชว์เสียงเตือนก่อน นะครับเพื่อให้ทราบว่าตัวเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยตรวจจับแก๊สได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าหากว่าปริมาณแก๊สเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจนถึงระดับที่2ปุ๊บ กล่องคุมเนี่ยจะสั่งให้ตัดแก๊สโดยอัตโนมัตินะครับก็คือโดย
ยังไงตัดถังเลยอ่ะ
ปกติแล้วเนี่ยครับแก๊สเนี่ยจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับถังแก๊สเดินสายมาด้านหน้ามาเข้าที่หม้อต้มแต่ว่าก่อนจะเข้าที่หม้อต้มเนี่ยจะผ่านสวิตช์ solenoid ตัวนี้1ตัว นะครับใช้ในกรณีที่ว่าคล้ายๆในโช้คน้ำมันในการเปิดกุญแจแก๊สแรกนะครับตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายแก๊สเข้ากับหม้อต้ม นะครับเหมือนโช้คน้ำมันนะครับกรณีเดียวกัน
แล้วมันไปตัดที่ไหน
แต่ของเราเนี่ยพอร่วมถึงระดับที่2ปุ๊บเนี่ยกล่องคุมเนี่ยจะสั่งให้ตัด solenoid ตัวนี้โดยอัตโนมัติ
แล้วถ้ามันรั่วตรงนี้ทำไง
คือโดยปกติแล้วนะครับถ้าถังรุ่นใหม่เนี่ยจะมีถังระบบ multivalve
อ๋อ
คือจะเป็นตัวตัดแก๊สโดยอัตโนมัติในกรณีที่ว่าท่อขาดนะครับหรือว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเราสามารถเอา
อ๋อแล้ว
solenoid ตัวนี้มาไว้ที่ตัว
เอาไว้ใกล้ๆถังเลยใช่ไหม
ปากถังได้เลย สามารถขยับขึ้นอยู่กับ
อ๋อหัวดี
พื้นที่นะครับของรถแต่ละคันนะครับซึ่งรถแต่ละยี่ห้อแต่ละคันเนี่ยก็จะใช้ต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าถ้าเราตัดตัวนี้ออกไปแล้วเนี่ยปริมาณแก๊สเนี่ยยังเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับจนถึงระดับที่3กล่องคุมเนี่ยจะสั่งให้ถังดับเพลิงเนี่ยทำงานโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อไประงับเหตุเพลิงไหม้ที่จะเกิดขึ้นนะครับในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยออกซิเจนซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการติดไฟเนี่ยเข้ามาได้น้อยไฟเนี่ยจะยังติดน้อยอยู่นะครับทำให้สามารถดับได้ง่าย
พ่นแก๊สไปพ่นไอ้ดับเพลิงไปเลยอ่ะ
นะครับ ครับผมแต่ว่าในทางกลับกันนะครับถ้าเราเห็นไฟลุกปุ๊บเนี่ยแล้วเราถือถังดับเพลิงออกไปแล้วเปิดฝากระโปรงเนี่ยออกซิเจนเข้าไปได้เยอะไฟก็จะยิ่งโหมสามารถดับได้ยากนะครับ
ไปเพลิงไปเลย อ๋อหัวดีนี่ชื่ออะไรครับ
สิทธิพงศ์ครับผม
มีเทคนิคการ
ครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวควบคุมตัวตรวจจับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับซึ่งอยู่ภายในกล่องตัวนี้นะครับ มีหน้าที่ตรวจจับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ภายในห้องโดยสารนะครับ
ครับ
ใช้ในกรณีที่ว่าคนเนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เปิดแอร์นอนเสียชีวิตภายในห้องโดยสารนะครับก็คือโดยปกติแล้วรถจะอยู่นิ่งๆใช่ไหมครับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็เปิดแอร์ปุ๊บไอเสียของรถเนี่ยจะอยู่รอบๆคันแต่ยังไม่ไปไหน
แล้วถ้ามันอยากตายอ่ะทำไง
ยังไม่ไปไหน
ถ้ามันอยากตายอ่ะ
ไม่ต้องติดเครื่องนี้
ครับผมก็คือไอเสียเนี่ยอยู่รอบคันนะครับในขณะที่เราเปิดแอร์ปุ๊บเนี่ยเครื่องปรับอากาศเนี่ยจะดูดอากาศจากข้างนอกเข้าข้างในก็คือจะดูดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัว พอมาเข้ามาในห้องโดยสารปุ๊บเนี่ยจะมาแทนที่ออกซิเจนทำให้คนที่อยู่ภายในห้องโดยสารเนี่ยเสียชีวิตหรือว่าเป็นอันตรายนะครับของเราเนี่ย
สั่งให้ดูดอากาศด้วยใช่ไหม
ก็จะทำงานเป็น2 step นะ step แรกนี่จะเตือนก่อนนะครับแต่ว่าพอถึง step ที่2คือ ในปริมาณก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เป็นอันตรายปุ๊บเนี่ยกล่องควบคุมเนี่ยจะสั่งให้ดับเครื่องยนต์โดยอัตโนมัติเพราะว่าสาเหตุหลักของการดับเครื่องสาเหตุหลักของก๊าซคาร์บอนเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยก็คือการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็คือการเผาไหม้ก็คือไอเสียของรถยนต์นะครับเราก็เลยแก้ปัญหาที่ต้นตอโดยการสั่งดับเครื่องยนต์โดยอัตโนมัตินะครับพร้อมกับเลื่อนกระจกลงนะเพื่อให้อากาศถ่ายเททำให้คนที่อยู่ภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่เป็นอันตราย ครับผม
สั่งรถกระจกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ดีมากเลยผมว่าดีมากเลยเนี่ยใครคิดเนี่ย
ครับก็เป็นช่วยๆกันคิดครับครับ
ดีมากดีมากนี่ชื่ออะไรหนุ่มชื่ออะไร
ครับผมนายอาทิตย์รุ่งประเสริฐวงศ์ครับ
โอเคดีมาก